ปัญหาส่วนใหญ่ของคนที่ออกหน้ากล้องเลยก็คือรู้สึกว่าตัวเองออกหน้ากล้องปุ๊บแล้วอ้วนเลย คือไม่ว่าจะเป็นกล้องไหนกล้องวิดีโอกล้องมือถือ หรือแม้ว่าถ้าคุณสังเกตดีๆนะ เวลาที่คุณดูละครหรือดูทีวีสักอย่างหนึ่งอะค่ะ คุณก็เห็นดาราแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็สวยดีนะ แต่ว่าเวลาเจอตัวจริงอะโอ้โหก็โคตรผอมเลย นั่นเป็นเพราะว่าเวลาที่คุณออกหน้ากล้องอะสัดส่วนที่ออกมามันจะดูกว้างขึ้น มันก็เลยจะทำให้คุณดูอ้วนขึ้น การที่คุณออกหน้ากล้องแล้วคุณอ้วนกว่าปกติอ่ะ คุณก็จะไม่มั่นใจ พอคุณไม่มั่นใจ สิ่งที่คุณจะพูด สิ่งที่คุณจะทำเนี่ย มันก็เลยจะทำให้คุณเสียเซลล์ แล้วก็ไม่มั่นใจเวลาออกหน้ากล้องใช่ไหมล่ะคะ ปัญหาเนี้ยมันแก้ได้ง่ายๆเลยนะคะ สามข้อควีนโอจะมาแนะนำค่ะ เทคนิคแรกเลยนะคะ เวลาที่ออกหน้ากล้องขอให้คุณอะเอียง สี่สิบห้า องศา ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าคลิปวิดีโอก็ตามค่ะ อย่างที่คุณเห็นตอนนี้ควีนโอก็นั่งเอียง สี่สิบห้า องศา ก็คือเอียงจริงๆควีนโอควรจะต้องมองไปทางนี้พูดไปแบบนี้ แต่ด้วยความที่หันเอียงไปทางนี้ แล้วก็หน้าหันมาทางนี้ มันจะทำให้เราอ่ะดูตัวบางขึ้นอ่ะสมมุติว่าควีนโอนั่งตรงๆแบบนี้นะ คุณก็จะเห็นเลยว่า มันจะแบน แต่นั่งเอียงมาเป็นแบบนี้ มันจะบางลงมากขึ้น เห็นไหมคะว่าเทคนิคนี้เห็นคาตาชัดเจนนำไปใช้ได้อย่างแน่นอน เทคนิคที่สองนะคะ เวลาที่คุณออกหน้ากล้องจำเป็นมากๆที่จะต้องใส่เสื้อที่เข้ารูปค่ะ คุณลองสังเกตดูนะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณผอมแล้วล่ะ แต่ถ้าคุณใส่เสื้อที่มันมี ยืดได้ อันนี้ตั้งใจใส่เสื้อตัวใหญ่ๆ เพื่อที่จะให้คุณดูรู้เลยนะคะว่าเวลาที่ออกหน้ากล้องอ่ะ แล้วคุณใส่เสื้อที่ใหญ่กว่าปกติอ่ะ คุณก็จะดูตัวอ้วนดูหนากว่าปกติ แต่ถ้าคุณแบบใส่เสื้อที่เข้ารูปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเห็นสัดส่วนของคุณ ความเป็นผู้หญิงของคุณก็จะดูโดดเด่นขึ้นมาทันที เรียกว่าพื้นที่ที่คนดูจะเห็นตัวคุณอ่ะ มันก็จะน้อยลง มันจะไม่ใหญ่ แต่มันจะเล็กลง เห็นไหมคะ เทคนิคที่สามคือการใช้มุมกล้องช่วยค่ะ อันนี้ใช้ได้ผลแล้วก็ work มากๆเลย เพราะว่าควีนโอใช้มาโดยตลอด เวลาที่คุณออกหน้ากล้องเอาง่ายๆเลยนะ เป็นกล้องมือถือกล้องโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่คุณยกขึ้นมาแทนที่คุณจะแบบหันหน้ามาตรงๆ หรือว่าเอามาแบบเขาเรียกว่าปะทะสายตาเฉยๆนะคะ ให้คุณยกกล้องขึ้นมาสูงกว่า ศีรษะของคุณนิดนึง คือในระดับสายตาแต่ว่า ให้คุณมองขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะ อย่ายกสูงนะคะ เพราะว่าถ้ายกสูงเนี่ยจะกลายเป็นว่าคุณจะต้องเงยหน้าแล้วก็ตาของคุณน่ะมันจะแบบเหมือนกับแบบต้องมองสูงๆ ซึ่งมันจะไม่ค่อยสวย ดังนั้นนะคะ ขอให้คุณแบบโอเคอ่ะอย่างนี้ก็ได้ คือระดับสายตาของคุณอยู่แค่ไหน ให้ยกกล้องสูงขึ้นมาเหนือสายตานิดเดียว แล้วกดมุมกล้องค่ะ เห็นไหมคะ คือไม่ใช่ตั้งตรงแบบนี้นะ กดมุมกล้องลงมานิดนึง มันจะทำให้สัดส่วนของใบหน้าของคุณอะดูเรียวขึ้น คือปกติจะเห็นเต็มๆแบบนี้ มันก็จะเฉยๆใช่ไหม แต่ถ้ายกขึ้นมาสูงนิดนึง คางคุณก็จะแหลมขึ้น โอเคไหมคะ ยกขึ้นมาในระดับสายตา กดมุมกล้องลงมา มันเป็นเทคนิคที่ง่ายๆเลยนะคะ ที่ไม่ว่าใครก็ทำได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ แต่มันจะทำให้คุณอะออกมาหน้ากล้องแล้วดูสวย ดูผอม ที่สำคัญคือคุณจะมั่นใจเวลาออกหน้ากล้องมากขึ้นนะคะ จริงๆแล้วอะเทคนิคในการที่จะทำให้เราออกหน้ากล้องแล้วดูสวย ดูมั่นใจอะค่ะ มันมีอีกเยอะมากเลย ควีนโอนำประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ที่เคย produce คลิป produce page แล้วก็เคยทำงานในวงการโฆษณารวมถึงวงการสื่อทีวีเนี่ยค่ะ ควีนโอตั้งใจมากๆเลยนะคะ ที่จะเอาประสบการณ์ตรงนี้ออกมาถ่ายทอดให้กับผู้คนบนโลกออนไลน์ค่ะ อยากที่จะให้ทุกคนดูสวยดูดี ดูเป็นราชินีหน้ากล้อง ดังนั้นแล้วนะคะ ควีนโอมีคอร์สหนึ่งค่ะ ชื่อว่าราชินีหน้ากล้อง เป็นคอร์สที่สอนให้ทุกคนนะคะ มีความมั่นใจเวลาออกหน้ากล้อง จะบอกทุกเทคนิคเลยค่ะว่าเวลาออกหน้ากล้องจะทำยังไงให้ดูสวย ดูแพง ดูผอม ที่สำคัญนะคะ คุณสามารถที่จะนำเทคนิคต่างๆที่อยู่ในคอร์สเนี่ยค่ะ ไปปรับใช้กับตัวเองได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ไหนๆแล้วนะ เวลาที่คุณจะต้องเอาหน้าตัวเองออกมาหน้ากล้องทั้งทีอะค่ะ ก็ขอให้คุณอะเอาหน้าตัวเองออกมาได้สวย เอาออกมาได้มั่นใจ ที่สำคัญคือเป็นราชินีหน้ากล้อง ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาที่เพจ ควีนโอ๋ Online Producer ได้เลยค่ะ แล้วเราเจอกันนะคะ